หญิงสองคนนะคะ สวมเสื้อสีดำมายืนชูป้ายและตะโกนคำว่า We are the people ปฏิรูปตัวเองก่อน ซึ่งเป็นการตะโกนคัดค้านการปฏิรูปที่พรรคประชาธิปัตย์กำลังดำเนินการอยู่นะคะทำให้ผู้ร่วมประชุมไม่พอใจ และเดินเข้ามาเป่านกหวีดโห่ร้องตะโกนขับไล่ค่ะ จนทั้งสามคนนั้นต้องถอยล่นออกจากพื้นที่นะคะ และขณะเดียวกันค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องค่ะ ก็ได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์ และนำตัวบุคคลทั้งสามออกจากโรงแรมไปนะคะ อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะหนึ่งในสามคนที่มาคัดค้านในวันนี้นะคะ ก็ตรวจสอบพบว่าเป็นชายที่เคยไปแสดงออกถึงการคัดค้านการปฏิรูปประเทศ ซึ่งมีการประชุมและก็มีการเปิดแผนปฏิรูปประเทศที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาในระหว่างที่นายอภิสิทธิ์ได้มีการนำเสนอข้อมูลค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น เพราะระหว่างการเผชิญหน้าแกนนำพรรคได้มีการประกาศควบคุมสถานการณ์ ไม่ให้ใช้ความรุนแรงและอยู่ในความสงบนะคะ จนสถานการณ์ล่าสุดขณะนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ